ดิ้นหรือเปล่า
เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นลูกตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นเบาๆ เพราะว่าน้ำหนักลดด้วย เราก็แบบเอ๊ะ ยังอยู่ดีหรือเปล่า สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ใช่ช่างแป้งนะคะ แต่ว่าวันนี้เป็น Momster เพราะว่าวันนี้จะเป็น mom แล้ว เดี๋ยววันนี้จะมาอัลตราซาวด์ดูว่า สิบสอง week ลูกน้อยจะเป็นยังไง ดิ้นหรือเปล่า
เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นลูกตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นเบาๆ เพราะว่าน้ำหนักลดด้วย เราก็แบบเอ๊ะ ยังอยู่ดีหรือเปล่า
แล้วเมื่อกี้หมอให้ไปทำอะไรคะพี่แป้งก่อนอัลตราซาวด์ต้องทำอะไรบ้าง
เอ่อ เก็บฉี่ เพราะเดี๋ยวต้องตรวจฉี่ว่าแบบเออมีติดเชื้อมีอะไรหรือเปล่า
มีเป็นห่วงอะไรบ้างไหม
เป็นห่วงว่าจะไม่โตนั่นแหละ
โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูข้างใน
โอเคค่ะ
อันนี้ครั้งแรกปะคะพี่แป้ง
ครั้งแรกค่ะกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะฉันมีลูกจริงหรือเปล่า ไม่มั่นใจ
ตื่นเต้นไหม
Excited ไหม
เต็มมาก
<laughs> You want girl or boy?
As long as healthy baby.
No, you want girl or boy?
Healthy baby. I will I will be happy with both.
It's okay เหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอเคสบายดีไหมคะ
สบายดีค่ะ
คลื่นไส้ไหม
ไม่ค่ะ แต่ว่าชอบหน้ามืด แบบเวลาลุกไม่ได้
I want to take picture.
อ๋อ
I want to take video.
นี่เบบีนะคะ
Mm.
Okay, so from the picture, this is her urinary bladder, and that's the whole part of the womb.
Mm-hmm.
So now the womb will grow out from the pelvis bone already. Okay, good. That's the fetal heartbeat.
How many times per minute?
<laughs> Uh, today is one hundred seventy-six beats per minute.
Wow.
Really, really strong. Okay. Um,
Isn't it too strong?
no, no, it's okay. Right? <laughs> Okay, you see the skull here, heart inside the chest. Okay, this is the line of the spine. That's the bottom. Now the baby turn the face down.
หมอพูดว่าอะไรนะคะพี่แป้ง
อ๋อ
สิบเอ็ดวีคกับห้าวันค่ะอ่ายาวประมาณห้าเซนแปลว่าแข็งแรงดี
โตดี Still quite simple brain.
Okay.
Yeah, it's okay. So from the picture, cannot see anything protruding out between the legs, so it's maybe a, a girl. Not one hundred percent.
Maybe very small.
<laughs>
Maybe the baby is very small. บอกว่ายังไม่เห็นจู่ๆออกมา ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นผู้หญิง แต่ก็ยังบอกไม่ได้เพราะว่ายังไม่ชัด
Wake up, wake up.
Oh,
อุ้ย
he's moving.
See the baby move, right?
Look at that.
Yeah, see the baby is moving.
Wave the hand, wave the hand, right?
Can move too.
Yeah.
And this is the nasal bone, the bone beneath the nose. eighty percent of Down syndrome babies will not have this piece of bone, okay? But your baby have it. เอ่อดั้งจมูก ถ้าเป็นเด็กดาว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของเด็กดาวจะไม่มีอ่ะ wave hand
อันนี้ก็คือเอามือมาปิดหน้าอยู
อย่างนี้
่
อืม ใช่ We start to see tip of the fingers, right? เออเห็นเนาะ เห็นมือเนาะ
แล้วน้องเขาจะเริ่มดิ้นประมาณกี่เดือนนะคะหมอ
คือในความเป็นจริงคือเด็กดิ้นตลอดแหละตอนนี้นะคะ แต่ว่า
เล็กเกิน
กว่าเราจะรู้สึกก็ต้องหลังห้าเดือน
พี่แป้งเป็นไงมั่งเห็นเบบีครั้งแรก
ตื่นเต้น ตลกดี นี่ฉันมีตัวนี้อยู่ในนี้จริงๆหรือ
Okay, good.
Okay.
Nice.
Very happy.
Yay.
All set.
And that might be a girl.
Yeah, good.
มีอาการอะไรอีกไหมคะพี่แป้ง
มีการฮะตอนนี้ยังไม่มีจริงๆอยากมีไลน์คุณหมอมากเวลามีอะไรจะได้ไลน์ถามเลย
มีอาการอะไรไหมตอนเนี้ย
And if everything alright, see you again next six weeks. Okay, next six weeks we will do the ultrasound again.
Okay.
First, we have to do the vaginal ultrasound to check the length of the cervix. Cervix is the part to hold the fetus inside.
Six week คืออีกเดือนสอง week แต่ว่าผลอันนี้คือไม่ต้องมาฟัง
เดือนครึ่ง เดี๋ยวออก ออกก่อนโทรออกก่อน คือถ้าผลปกติก็ไม่ต้องมา แต่ถ้ามีอะไรอ่ะ ต้องเรียกมาคุยกันละ Next six week, do the vaginal ultrasound to check the length of the cervix to hold the fetus inside.
ยังไงนะคะ คืออะไรนะคะ
เอ่อเป็นการอัลตราซาวด์ช่องคลอดเพื่อวัดความยาวปากมดลูก
ให้ให้ดู
เพราะปากมดลูกมันเป็นส่วนสำคัญที่จะอุ้มถุงการตั้งครรภ์เอาไว้
อ่า
เพราะบางคนมันสั้นเร็ว เดี๋ยวคลอดก่อนกำหนด And second, we will do the outside ultrasound same as today. See all the details next time.
โอเค
อือหือ
Okay ครับ
Okay, any more questions?
ไม่ยังค่ะ
แล้วผลอีกสิบวันนี้คือจะส่งมา
ก็โทรบอกก่อน
ก็บอกเพศทางโทรศัพท์เลย
ใช่ใช่ Look like a girl เนาะ
คุณหมอยังบอกว่าผู้หญิงเลยพี่แป้ง
เออมโนมโนหมอก็มโน
ค่ะ วันนี้ก็มาอัลตราซาวด์ครั้งแรกจากหน้าท้องนะคะ นี่ก็คือรูปที่ได้นะคะ รูป baby ตลกตกใจอ่ะ เห็นแล้วตลกตกใจ
ตอนนี้เบบีกี่เซนอะไรยังไงคะ
ตอนนี้บี baby ห้าเซน จากที่ดูก็คือปกติ
อืม
แล้วก็ดิ้นมีดิ้นมีเอามือปิดหน้า แล้วก็วันนี้ก็โอเค ก็ครบรอบสามเดือนก็มาทำตรวจนิปก็คือตรวจความปกติของ baby ว่าเออมีมีความผิดปกติอะไรไหม ก็จะรู้ผลภายในอีกสอง week แล้วก็รู้เพศอีกสอง
อืม
week อีกประมาณเดือนครึ่งคุณหมอก็จะนัดมาตรวจข้างในว่าแบบเออ ปากมดลูกแบบแคบหรืออะไรนะ เมื่อกี้ที่เขาอธิบายเข้าใจปะ
เข้าใจ คุณพ่อเขาว่ายังไงบ้างคะ
คุณพ่อเขาเหรอ ก็ปากก็บอกว่า happy หมดว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่เราก็รู้สึกว่าเขาน่าจะอยากได้ผู้หญิงมั้ง แต่จริงๆเขาก็น่าจะไม่มาแหละ
อืม
เอาจริงๆตัวเราเองเราก็ไม่ได้มาแต่ว่าเหมือนคนส่วนมากจะทักว่าเป็นผู้หญิง
อืม
ตอนแรกกังวล ก็ใครที่ดูคลิปคิดว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็คอมเมนต์มาได้ เราจะสุ่มให้ให้รางวัลเหรอ หรือเรา
ไม่ให้
เราไม่เราไม่ได้จะให้อะไรใช่ป่ะ เราแค่ให้ทายเข้ามา
เออ เออขำ
มาดูซิว่าสัดส่วนการทายถูกเนี่ยมันจะจริงหรือไม่จริง
ๆเออแต่ว่าวันนี้หมอบอกว่าก็ยังไม่เห็นจุดจู
ถ้าเป็นเพศชายเราจะ worry บ้างนะว่าเอ๊ะจะจู่เล็กหรือเปล่าเลยมองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกกังวล เพราะตอนแรกแบบหน้าท้องไม่ใหญ่ขึ้นเลย
อืม
แล้วก็น้ำหนักก็ลงก็เลยแบบ
อืม
ลูกฉันยังอยู่ดีไหมนะ แต่พอมาเห็นวันนี้ก็เอ้ยโอเค
ก็
ใจชื้นขึ้นมานิดนึง
ถีบใหญ่เลย
น่าจะเหมือนแม่ active หน่อยๆ โอเคสำหรับ Momster เทปแรกของเราเทปนี้นะคะ
อืม
วันนี้ก็ลาไปก่อนด้วยผลอัลตราซาวด์นี้ เดี๋ยวคราวหน้ามาดูอีกทีหนึ่งว่าจะ
อืม เบบีจะตัวใหญ่แค่ไหน
เบบีจะตัวใหญ่ขนาดไหน จะมีอะไรงอกออกมาหรือไม่งอกออกมา เดี๋ยวเรามาคอยดูกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe รายการใหม่ Momster ของแป้งให้แป้งด้วยนะคะ
อืมโอเคค่ะ
ไปแล้ว